หนุ่มบุรีรัมย์อยู่คนหนึ่งก็สงสัยเวลาเวลาปั่นจักรยานไปผ่านบ้านหลังหนึ่งเนี่ยทำไมหมามันชอบแบบไล่จะกัดอยู่ตลอดเวลาฮะตอนหลังแบบว่าแก้เผ็ดไอหมาแก๊งนี้เลยละกัน
ค่ะ อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าเขาพยายามจะหาวิธีการหลายๆอย่าง
อืม
คือวิ่งหนีก็แล้วปั่นจักรยานหนีก็แล้วมันก็ยังวิ่งไล่ตามอยู่สุดท้ายเขาใช้วิธีการแบบนี้ไปดูพร้อมกันครับ ไล่กัดดีนะใช่ไหมมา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 กัดเลยมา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 นี่ตบก้นด้วยอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยงับไปเลยเนี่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 ย
หมาตกใจทำอะไรไม่ถูก
เออ <laughs>
<laughs> มันมามุกไหนวะหมาคงคิดอะนะ
คือหมาก็งงแล้วหมาเนี่ยนะมันจะคงแบบไม่รู้จะทำยังไง
เออ
คือก็คงคิดในใจไอ้นี่มันบ้าปะวะอยู่ๆมาให้กัดปกติต้องไปไล่กัดคน
ใช่หมาชอบความท้าทายนะมาให้กัดง่ายๆหมาไม่กัดหรอกค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะวิธีการที่หนุ่มคนนี้คือปกติชอบไล่กวดจักรยานเหลือเกินใช่ไหมเนี่ย
อืม
จอดจักรยานไว้ข้างทางลงมาเลยอยากจะกัดดีนักใช่ไหมมากัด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 มาแล้วไม่มีหมาตัวไหนที่จะมากัดเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
มันหนีหมดเลยอ่ะ คลิปนี้ถูกโพสต์ใน ติ๊กต็อก ครับหนุ่มบุรีรัมย์อยู่คนหนึ่งโพสต์ข้อความในคลิปบอกว่าขับรถผ่านวิ่งไล่ดีนักจอดแล้วยืนให้กัดเลย คลิปนี้มีคนมาดูแล้วหลายล้านวิวนะคุณผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อฮะว่าคลิปอย่างเงี้ยคนชอบ
อืม
<laughs>
คือเบาสมองดีไง
อืม แล้วมันมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมฮะหนุ่มคนนี้ยังโพสต์คลิปเซลฟี่ตัวเองขณะที่ร้องเหมือนท้าทายนอนให้หมากัดอ่ะอ่ะไปดูพร้อมกันครับ
กัดมากัดมากัดเลยใครว่า มากัดมากัดนอนให้กัดพ่อนี่มากัด มากัดที่ล่ะ มากัดมากัดมา มากัดเนี่ยมากัด
เออ หมามันได้แต่เห่ามันไม่วิ่งมากัดเลยนะ
หมาเห่าเขาว่าไม่กัดนะแต่หมากัดจะไม่เห่าเออแต่ก็ท้าทายเหลือเกินโอ้โห
นี่เขาก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยกี่ครั้งแล้วที่ขี่จักรยานแล้วล้มนอนให้กัดมันซะเลยมากัดมากัดมา จะได้จบๆไป
อืม
ปรากฏว่าสองคลิปนี้ถูกโพสต์ใน ติ๊กต็อก คุณผู้ชมครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยบอกว่าความอดทนของคนมีขีดจำกัดแล้วก็ลงท้าย <laughs> นี่ครับแล้วบางคนนะฮะบอกว่าเห็นตัวเองเลยหมามันไล่เราพอเราจอดรถ
อืม
มันเดินทำไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ
อ๋อเหรอ
เอออย่างว่าบางทีแบบถ้าเราไปวิ่งอ่ะหรือว่าไปขี่จักรยานหนีอ่ะมันจะไล่ตาม
ใช่มันชอบความท้าทาย
นะและหลายคนบอกว่าหมายังกลัวคนจริงแต่หมาปลอมนะเนี่ย นะฮะ
<laughs>
อะนะคือบางครั้งเนี่ยพอเห็นคลิปนี้มันก็แบบมองได้เห็นถึงความแตกต่างนิดหน่อย
เออ
มันเป็นเส้นบางๆระหว่างความกล้ากับความบ้า ความบ้าของคนเออนี่หมายังงงเลยนะเนี่ย
หมางงค่ะ
อืม
เออไม่รู้จะกัดตรงไหนก่อนเลย
อืม
<laughs> อ่ะคงจะมีคลิปที่สามนะดูทรงแล้วเพราะคนตอบรับดีเออเป็นคอนเทนต์แล้วอะ
อืม